มาจะมาแล้วหรือเปล่าวะเฮ้ยมา30ดิเหม่อดิเฮ้ย มันจะมาแล้วเนี่ยมา30ดิมา30ดิ
มาแล้วมาแล้ว
มา30มา30หันหน้าดิหันหน้ารับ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 หันรับดิหันรับดิมาแล้วมาแล้วหันรับดิหันรับดิ
บุญไหนบอลคนเราน้อย
กลุ่มแดงมันตั้งกลุ่มแดงกับมันกลุ่มแดงกับมัน
เอาเลยป่ะออกมาได้นะแยกออกมาได้นะเอาจริง
กำลังไปเข้าข้างหลังให้นะ
ไอติมเอาไหม
มันชนแล้วนะ
กลุ่มแดงมาเดี๋ยวเรา ไอ้เหี้ยมันชนแล้วไอ้สัตว์มันชนแล้วไอ้เหี้ยมันชนแล้วมันชนแล้วมันชนแล้ว กูไปตรง30กูไปตรง30กูไปตรง30ปืนจะตกนะปืนอ่ะ
30แลนมา30
กูไปตรง30ใจเย็นใจเย็น
พังนะลูกพังนะ
มันล่วงมันล่วงหนึ่งมันล่วงหนึ่งชนรถชนรถมันออกชนรถมันออกมันล่วงหนึ่ง
พี่แต่ฟ้าลงมาตรงอาแปด
มันล่วงหนึ่งแล้ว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 
ว่าไปจะพูดว่ามันใกล้มันตกกว่านะ
อาแปดบัว
เฮ้ยลงตรงเพื่อนได้ไหม
มาลงเลยมาลงเลยอาแปดชมพูมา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 อาแปดชมพู
ไปจะพูไปจะพู ตูตูล้มตู
ลงตรงเพื่อนไปลงตรงเพื่อนไปลงตรงเพื่อนฮัลโหลไปลงตรงเพื่อนหน่อย
ล็อกรถมันลงไม่ได้ล็อกรถได้อย่าล็อก
เฮ้ยลงเลยลงเลยเดี๋ยวประเทศลงเลยเดี๋ยวประเทศลง
นี้ลง
เดี๋ยวประเทศลง
ลงนี้ลงมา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 ตรงเพื่อนลงมาเลยลงมาเลยลงมาลงมาลงมา
ไฟกลางเราให้เยอะนะ
เพราะไฟกลางเราแข็ง
เอาดิดิดิ
เพื่อนตายยิงก่อน
เอาเพื่อน
ไปส่องเลยเฮ้ยยิบศพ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 
เพื่อนคุยอะไรยิ่งโง่ไอ้ขยะ
โอ้ขอปืนหลังบ้านเยอะๆหน่อยได้ไหมอ่ะ
หลังบ้านเราอยู่ฝั่งไหนอยู่ฝั่งไหนอยู่ฝั่งสแตน
เฮ้ยเอาเพื่อนดีเอาเพื่อนดีดีเมเอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อยดีเมเอาเพื่อนหน่อยดีเมเอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนดีเอาเพื่อนดีเอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อยดูเพื่อนดูเพื่อนดูเพื่อน
ฝั่งลึก
กลางไฟขอเยอะกลางไฟเน้นกลางไฟนะเน้นกลางไฟนะไม่ต้องไปรอบนอกนะ
เบิร์ดจะตายแล้วจะตายแล้วตกไปตกไปกลางข้างหลัง
ศพไปนี้ศพไปนี้ศพไปนี้ใครเอาศพไปนี้
หลังไหนอุ้ย
โป้ศพไปนี้พี่โป้
โจพี่ถามหน่อย
มาหน่อยครับหลังมาหน่อย
หลังบ้านหน่อยหลังบ้านหน่อย
วนไป
วางอีพีหน่อย
ไอ้มาเล่นหลังบ้านหน่อยหลังบ้านโดน
ฟ้าหลังไฟมาฟ้าหลังไฟหน่อยหลังไฟมัน
ปืนหน่อยปืนหน่อย
ทำศพไปชัดเจนหน่อยทำศพไปชัดเจนหน่อย
ดึงศพดิดึงศพดิดึงศพออกดึงศพออกซ้ายขวา
เล่นเล่น
ตรงไหนตรงเนี้ย
เล่นบ้านมันไหมกักบ้านมันไหมมันเล่นหลังบ้านเรา
ตายตายอะไรยิ่งโง่ตายยังไงควายไอ้ยี่แก่ยี่แก่เราเลยควายยิ่งโง่
ตามพี่อะไร
ขยายควาย
เป็นไรมีอาการมีอาการแน่นอนเลยเนี่ย
ควายบ้าเกมบ้าเหรอบ้าปัญญาอ่อนไอ้
ดีเพชรเอาเพื่อนหน่อยดีเพชรเอาเพื่อนหน่อยดีเพชรเอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อยดีเพชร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 ดูเพื่อนหน่อยเพื่อนดูเพื่อนหน่อยดีเพชรดูเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนดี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 ดีเพชรเอาเพื่อนหน่อยเอาตัวข้าเอาตัวข้ามาเสียงกู
มันตายมัน
ไม่ตายผมไม่ตายผมไม่ตายผมไม่ตาย
ชุบแบกดิ
ชุบอยู่ชุบอยู่
ชุบแบกหน้าผม
ไม่กันหน่อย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 ดิ
ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยเพื่อนตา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 ย
เป็นควยอะไรปัญญาอ่อนเป็นควยอะไรมึงเหี้ยเอ๋อเหี้ยเอ๋อ
ดีเพชรเอาเพื่อนหน่อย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 
เอาศพด้วยเอาศพด้วยเพื่อนเอาศพด้วย DMH เอาศพด้วยเอาศพด้วยฆ่าได้เอาศพออกด้วยเพื่อน DMH ฆ่าได้เอาศพออกเอ้ยพี่บอลหลัง คุยทำคุยอะไรสัตว์เอ้ยเอาเพื่อนนี้ดูเพื่อนหน่อย DMH ดูเพื่อนเยอะดูเพื่อนเยอะเพื่อนตายกระจอกไอ้สัตว์
ไปกลางไปกลางสู้สู้แย่งมันมาแย่งมันมาแย่งมันมา
ดึงรัวดึงรัวได้พี่ดึงรัวได้ดึงรัวได้
ฆ่ามันนี่ฆ่ามันนี่มันข้ามมันข้าม
ตายครับพี่
สวยสวยสวย
ไปชุบเพื่อนดิหัวแดงเนี่ย
ทำดิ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 
เพื่อนตายไหมเฮ้ยหัวแดงมึงเลิกทำดิมึงชุบเพื่อนก่อนดิหัวแดงเฮ้ยหัวแดงมึงชุบเพื่อนก่อน
ไฟหน่อยกลางไฟหน่อย
ไอ้หัวแดงเฮ้ยมึงใครเนี่ยหัวแดงน้องน้องมึงไปชุบเพื่อนดิน้องน้องชุบเพื่อนดิด้านหลังเลยเพื่อนนอนตายเนี่ยโอ้โหปืนชุบ แต่เลยไอ้สัตว์ไอ้มึงใครเนี่ยไอ้เกงคุกเนี่ย
ใหญ่มันไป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 ฆ่ามัน ใหญ่มันไปฆ่ามันฆ่ามันน้อง
หลบดี
จะชุบแล้วชุบหัวทองแล้ว
ไปไหนพี่บีม โอเคโอเค
เปลี่ยนบ้านนะเปลี่ยนบ้านนะมาอีกฝั่งนึงมาอีกฝั่ง
เฮ้ยกลับมาเล่นกลับมาเล่นกับเพื่อนดิกลับมาเล่นกับเพื่อนดิ
มาหน่อย พี่โมเล่นอยู่คน
ดูศพเอาศพกักเป็นวิธีมาไฟนะมาหลังบ้านมาหน่อยมาหลังบ้านมาหน่อย
เห็นนีออนบ้างมากักตรงนีออนหน่อยเห็นนีออนบ้างเห็นนีออนบ้างมันจะมาจุบนะ
หาหลังบ้านพี่หลังบ้านเราไม่มีเลยนะตอนนี้
บ้านมีบ้านมี
ไหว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 มากไหวมาก
บ้านเรามาฝั่งบ้านเรา
เฮ้ยมาชุบแล้วมีตัวชุบนี้
บ้านเรานะโอเค
กลับมาเล่นบ้านเรามาเล่นบ้านเรามันมีศพเยอะมาเล่นบ้าน
ควยอะไรเชี่ยชักควยอะไรชักไอ้สัตว์ควยอะไรเชี่ย
จับปืนหน่อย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 
เฮ้ย
จับปืนหน่อยจับปืนหน่อยจับปืนหน่อย
เฮ้ยคุยกันหน่อยคุยหน่อยน้องหลังบ้านอ่ะ
ไอ้บอลวางทีนะบอลไอ้จุดนี้วางมันเข้า
ไปเลยบ้านเลยบ้านเลยบ้านเลย
มาเล่นหลังบ้าน
ย้ายบ้านหน่อยย้ายบ้านหน่อยดึงศพหน่อยดึงศพหน่อยดึงศพหน่อยอย่าเรากระจายแล้ว
บ้านไปเล่นหลังบ้านเราศพ
เฮ้ยเป็นตัวชุบหน่อยเป็นตัวชุบหน่อยเป็นตัวชุบหน่อย
เอาศพไปกักหลังบ้านมันเลย
เล่นมีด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 
ตรงEMP อ่ะ
ว่างพี่ตรงผมเดี๋ยวผมยืนอยู่ศพ
โอเคโอเคเอาศพไม่เอาศพไม่
ไหว
ยัดหน่อยเพื่อนยัดหน่อยยัดหน่อยยัดหน่อยหน้าหลังหนังการ์ตูนหน่อยเพื่อนหน้าหลังหนังการ์ตูนหน่อยหน้าหลังหนังการ์ตูนให้เด็กเชียร์นี่หน่อยหน้าหลังหนังการ์ตูนให้เด็กเชียร์หัวขาวหน่อยเพื่อน สวยครับพี่บังบอลสวยครับ
ไปเฮียรถลุกมันเลย
เพื่อนวนมายิงหลังไฟมันให้หน่อยดิวนมายิงหลังไฟมันให้หน่อย
ยิงอยู่พี่
มีเพื่อนมี
หน้าหลังหนังการ์ตูนหน่อยเพื่อนหน้าหลังหนังการ์ตูนหน่อยไอ้กันน้องสองสวยสวยเพื่อนสวยสวยครับพี่บังบอลสวยครับพี่บังบอลสวยครับ
ศพไปหน่อยดิต่อศพไปหน่อยอย่าเพิ่งห่วงบัฟเลยดิ
รถขึ้นไม่ได้
ไอ้มึงก็รับเพื่อนเอารถ
พี่บอลยืนให้พี่บอลพี่บอลยืนให้พี่บอลพี่บอลหลัง
เพื่อนได้เผาดิเอาเพื่อนได้เผาดิ
ได้เปรียบกว่า
จิโมดิจิโมดินี่
นี่หัวเล่นเยอะเกิน
ส่งให้หน่อย
เพื่อนโดนทิ้งรอบไฟมึงหาเพื่อนหน่อยดิ
ไม่น่าโดนยิง
เพื่อนยันไปบอล ไปเพื่อน ตีมพาพี่พารถไอตีม
ไหนพี่เกตอยู่ไหน
อยู่หลังไฟหลัง
โอ้ยเฮียมันลำกูไอสัตว์เอ้ยแปะยามงนะแปะ
ยังหัวอะไรหมดยี่กาก
เอาศพไปศพไปศพไป ทิ้งศพเลยน้อง
เลยเฮียมาเล่นหน่อย
ชุบอยู่ครับเฮีย
เราเล่นกระจายเราเล่นกระจายแต่มันโดนเราต้องย้ายบ้าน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 ตรงนี้กลับไปชุบหน่อยชุบหน่อย
สวยไอสัตว์ตัวไหน
เราได้เราได้ โรงงานจัด โอ้โดน
แต่ครับเฮีย
มันจะโดนกลืนนะเนี่ยมันจะโดนกลืนมันทำอะไรอะชุบดิน้องชุบดิ
เพื่อนก่อนชุบเพื่อนก่อน
ชุบดิชุบดิ
ยิงหน่อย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 สวย
เฮีย
เดี๋ยวช่วยบอลต่อช่วยบอลต่อ ยิงอีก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 
มาชุบมา
ยิงอีกยิงอีกยิงหน่อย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  ยิงหน่อยยิงอีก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 
เราแยกกันเป็นสองกรุ๊ปอ่ะเฮ้ยแปะเราแยกเป็นสองกรุ๊ปแล้วตอนเนี้ย เฮ้ยรวมกันหน่อยตอนนี้เราแยกเป็นสองกรุ๊ปเฮ้ยตอนนี้เราแยกเป็นสองกรุ๊ปพี่ตอนนี้เราแยกเป็นสองกรุ๊ปอยู่ เฮ้ยกลับมาเล่นที่เดียวกันหน่อย
บอกไฟกลางกลับมาหน่อย
ดึงมาหน่อยดึงมา
เฮ้ยกลับไป30หน่อย
ฟัง30
เฮ้ยกลับไป30มึงกลับไป30เฮ้ยตรงนี้มึงกลับไป30มึงฟังกู
เฮียตรงนี้โดนกูหมดเฮียไหววะเฮียเฮีย
ข้างหน้ากลับมาได้ปะ
เฮ้ยมึงชุบเพื่อนแล้วกลับไป30ดิชุบเพื่อนแล้วกลับไป30
มึงแยกมึงกูช่วยมึงอยู่ตรงสแตนอ่ะมึงกลับมาเล่นตรง30ได้ปะ
กลับมาเล่นตรงกลางก่อน ตรงกลางมันจะเคลียร์แล้วเว้ยใจเย็นๆไอ้เหี้ย
พี่สักลูกไหมพี่ตรงเนี้ย
เฮ้ยกลับไปเล่นตรง30เฮ้ยตรงนี้มึงกลับไปเล่นตรง30หน่อยมึงลุกขึ้นมาแล้วมึงกลับไปเล่นหน่อยเอาเล่นตรง30หน่อยน้องกลับไปหน่อยกลับไปหน่อยกลับไปหน่อยเฮ้ยตรง30มึงคืนแล้วมึงต้องมานะเฮ้ยกลับไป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 เดี๋ยวไม่ได้กลับไปเดี๋ยวไม่ได้กลับไป
ปืนถือปืนมีปืนถือปืนมีปืนถือปืนเฮ้ยชุบพี่บอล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 ปล่อยมันพูดไปปล่อยพูดปล่อยพูดปล่อยพูดปล่อยควายปล่อยควายปล่อยควายยิงมายิงมาเรื่อยๆมายิงมาเรื่อยๆมายิงมาเรื่อยๆชุบพี่มึงชุบเรื่อยๆมึงชุบเรื่อยๆเพื่อนมึงชุบเรื่อย
เราเล่นตรงไหนแนวเนี่ย
ๆชุบเรื่อยๆเพื่อนสวยเอาเชือกควายไปเอาเชือกควายไปดิเอาเชือกควายไปดิ
มีปืนเล่นปืนหน่อยเว้ย
เราเล่นแยกกันนะตอนเนี้ยเราเล่นแยกกันนะมึงต้องนี่หน่อยนะไอ้เหี้ย เฮ้ยมองเพื่อนเรากว้างหน่อยมึงแยกกันเฮ้ยมึงดึงหน่อยตอนนี้มึงแยกกันเฮ้ยมึงแยกกันมึงแยกกันเยอะ
บีม
เฮ้ยมาเล่นตรง30
ใจจับ
แยกกันเยอะมึงแยกกันเยอะ
บีมพี่โดนปั๊มที่พาวบีม
ไปแล้วพี่ผมกลับมาที่บ้านให้เพื่อนแล้ว
แต่นะตอนนี้มึงแยกกันเยอะนะมึงแยกกันเยอะนะรวมกันหน่อยดิรวมกันหน่อยรวมกันหน่อยพี่ตอนนี้แยกกันเยอะจัดเลยพี่
ครับพี่บอล
แยกกันเยอะจัดเลย
แล้วไอ้กระเจิก
บอลทำอะไรน้องบอลทำอะไรอ่ะบอลทำอะไรบอล
มาช่วยตรงหินอะไรได้ปะชุบไปลงพุ่งมาชุบเลยชุบเลย
เฮ้ยมึงจะเล่นตรงไหนกันแน่เนี่ยตอนนี้
วิ่งไปไกลเลย
มั่วไปหมดแล้วเนี่ยตอนนี้
กูหน่อยกันกูหน่อยไอ้เหี้ยไม่มีอะไรเลยโง่ตัวโง่เลย
อีโก้เหรอน้องไม่ชูเพื่อนอ่ะอีโก้เหรอน้อง
ตีเพื่อนอยู่เลยควายเหี้ยกากไอ้สัส
ซ้ำเลยซ้ำเลยเพื่อน
แล้วทำเชี่ยอะไรได้มึงก็ลากให้เอ๋อดิมึงลากเป็นป้ายเอ๋อ
แตกยังแกงพร้อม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 แตกยังไอ้แกงขยะไอ้แกงขยะพร้อมแตกยัง
ควาย
เหี้ยแกงขยะพร้อมแตกยังไอ้สัสเว้ยแกงแม่งโคตรขยะประจำไฟเอ็มเลยเหี้ย
แกงแตกไอ้สัสไอ้เหี้ยแกงแตก
วาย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 เหี้ยอะไรมึงทำควยมึงไอ้เหี้ยกระจอกมึงทำเหี้ยมึงไอ้เหี้ยกระจอกควาย
เปลี่ยนมีดยัดดิจะถือไม้กันหาเหี้ย
ไม่ใช่เรากระจายกันเป็นสองไฟเราโดนว่ะเหี้ยมันพากันเล่นสองไฟอ่ะ ตอนแรกมันเล่นฐานเขาแล้วก็เล่นตรงเนี้ยมันแยกกันเป็นสองกรุ๊ปเว้ย ไอ้เหี้ยเห็นมาตั้งนานแล้วว่าแยกกันอ่ะไม่รู้จะให้มันรวมกันยังไงอ่ะ มันแยกกันเป็นสองไฟอ่ะไอ้เหี้ยเล่นยากจัดเลย กลับแล้วกูก็เรียกกลับแล้วมึงให้กูเรียกกลับไงอ่ะกูเรียกกลับจนปากเปียกปากแฉะแล้วเนี่ย ไม่รู้จะให้กลับไงแล้วอ่ะมันไม่รู้ว่ากลับตรงไหนมันไม่มี คนรู้หลังบ้านเราตรงไหนมันไม่มีแผนนะตอนนี้ มันไม่รู้ว่าหลังบ้านมันตรงไหนอะ โดนอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยมันแยกกันแบบสองกรุ๊ปอะหน้าหลังอะ แม่งมันมาจุ่มเอาศพไอ้เหี้ย
วิ่งไปพาวเลยใครมีรถก็ขึ้นรถเพื่อนไปพาว
มันน่าจะเอาพาวแต่ลากเอ๋ยากต่อให้มันจะมีโอจีไอ้นี่ลากอ่ะเอ๋ยาก มันได้ช่วยกันอยู่ฝืดอยู่ลูกเกมมันฝืดอยู่ ไอ้เหี้ยแต่เสียดายเมื่อกี้มันแยกไฟกันอ่ะเป็นสองไฟอ่ะ ไอ้เหี้ยโดนเลยเมื่อกี้
เราไม่ได้ถือศพกันเหรอวะ
ไฟกลางพอได้อยู่เมื่อกี้หลังบ้านมันก็ได้แหละแต่มันชุบขึ้นหมดเลยหลังบ้านปิดไม่ได้ เราต้องเล่นที่เดียวกันอ่ะเราแยกเป็นสองกลุ่มมันไม่ได้หรอกคือหลักๆคือต้องกลับมารวม เราเล่นแยกไม่ได้เราเล่นแยกไม่ได้ ไอ้เหี้ยเสียดายว่ะ <coughs> เสียดายไฟเมื่อกี้ว่ะ แกพี่สเก็ตไอ้เหี้ยพี่สเก็ตคนเดียวไม่ได้มีผลขนาดนั้นไอ้สัตว์ รวมทั้งหมดอ่ะเราเล่นไม่ดีอย่าไปโทษพี่เก็ตอย่าไปโทษใครคนนั้นคนนี้ ทุกคนรวมโดยรวมอ่ะ เขาแก้เกมมาดี มันอยู่ที่การพลิกไฟอ่ะเขาก็ชุบหลังบ้านมันก็ขึ้น ถ้าเราปิดมันก็ชุบไม่ขึ้น แต่รอบนี้มันชุบขึ้นมันก็ขึ้นนะครับมันจะเป็นอะไรแก้กูแก้เกมปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยมึงคิดว่าทีมฟุตบอลหรือไงวะ ไม่มีหรอกเลอะเทอะ แพ้แล้วก็ไฟแล้วก็ใหม่อะ ลากหรือยาก นี่โดนเลย โดนเลย
ไอ้เหี้ยตำรวจไม่ชนกูไม่เอาทรงเลยสัตว์
ผบตรเอาให้ดิมึงไอ้เหี้ย มึงก็ห่อเข้าไปวะไอ้เหี้ยห่อดิอะ ห่อดิห่อดิห่อดิตำรวจจะได้จับพวกมึงเข้ากรง มันโดนแล้วมันห่อตรงนี้มันก็โดนแล้วเนี่ย มันห่อตรงนี้ปุ๊บมันโดนปั๊บเลยเนี่ยตำรวจ standby รอแล้ว เดี๋ยวตำรวจเขามาเซ็ตมา standby รอแล้วเขาเตรียมการรอแล้วองค์กรเนี่ย มาแล้วนะ กลางที่ละ อะไรอ่ะมันกลางตรงนั้นทำไมอ่ะ เฮ้ยมันอะไรอ่ะมันกลางตรงนั้นทำไมวะ What the fuck ผบตรมาแล้ว ถ้ามีคนวาง EMP นะมึง โอ้ยเสียง
เนี่ยศพบางบอลอยู่ตรงนี้เนี่ยทางซ้ายเนี่ย
เสียงเฮลิคอปเตอร์มาแล้วเสียงพวกเฮลิคอปเตอร์พวกอะไรมาแล้วเว้ยเสียงเฮลิคอปเตอร์มาแล้วน้อง มาละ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 อุ่นใจเลยอย่างนี้เสียงพวกเฮลิคอปเตอร์พวกอะไรพวกนี้มาละ โอ้พี่ว่าลั่นว่ะพี่ว่าลั่นว่ะน้องพี่ว่าลั่นว่ะ
ไม่มีใครยังไม่ห่ออีกไหมมีใครยังไม่มีอีกไหม
พี่มีส่งห่อป่ะพี่ไฮ ได้พี่
ดอกนี้นั่นไว้
งั้นกูห่อ
ทิ้งมาเลยพี่ทิ้งมาเลย
ลากสองลากสามไปเลยน้อง อย่าไปกลัวอย่าไปกลัวลากสองลากสามเราอีโก้อยู่แล้วเราอีโก้อยู่แล้ว เราอีโก้อยู่แล้วลากสองลากสามไปเลยน้องเราอีโก้อยู่แล้ว LK เรา
มึงจะเอาศพไปป่ะฮัลโหลไอ้ก้าวมึงเอาศพป่ะกูอุ้มสองอ่ะ
เอออุ้มสองไปเลยแอคโชว์ดากโชว์สาวไปเลยน้อง โชว์ไปน้องโชว์ไป
ขึ้นมาขึ้นมา
อย่าไปยอมน้องอย่าไปยอม
ได้ของซ้อมมา3 กล่อง
เฮ้ยเหลือเคสอยู่หนึ่งเคสนะมึงมาห่อทุกคนเลยนะ